สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับกลับมาพบกับคุณครูอาคมแซ่ลิมอีกแล้วนะครับหรือคุณครูโตนั่นเองนะครับวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับอารยธรรมของโลกยุคโบราณครับว่าด้วยเรื่องของแหล่งกำเนิดอารยธรรมโบราณของโลกครับอารยธรรมกรีกครับเรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันดีกว่านะครับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับได้แก่มาตรฐานการเรียนรู้ที่ส สี่จุดสอง นะครับเข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติจากอดีตจนถึงปัจจุบันในด้านความสัมพันธ์และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องตระหนักถึงความสำคัญและสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นตัวชี้วัดที่ส สี่จุดสอง ม สี่ ถึง ม หก ข้อที่หนึ่ง วิเคราะห์อิทธิพลของอารยธรรมโบราณการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ ซึ่งมีจุดประสงค์ทั้งหมดสามข้อดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอธิบายเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของอารยธรรมกรีกได้ครับข้อที่สองนะครับวิเคราะห์เกี่ยวกับปัจจัยส่งเสริมให้เกิดอารยธรรมกรีกได้ครับและข้อสุดท้ายนะครับมีความสนใจศึกษาเรียนรู้การเกิดขึ้นของแหล่งอารยธรรมต่างๆของโลกเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ ก่อนที่เรานะครับจะเรียนรู้ในบทเรียนของอารยธรรมกรีกนะครับคุณครูก็มีภาพนะครับพร้อมคำถามนะครับมาฝากนักเรียนทุกคนนะครับให้ทุกคนดูภาพนะครับและช่วยกันตอบคำถามนะครับว่าเอ่อมันคืออะไรนะครับและเป็นอย่างไรครับพร้อมแล้วดูภาพกันเลยครับ อ่าภาพที่เห็นนะครับนักเรียนน่าจะเคยเห็นหรือคุ้นๆตาภาพนี้มาก่อนนะครับ ทีนี้คำถามแรกที่เราจะถามนะครับนักเรียนเห็นสิ่งใดบ้างในภาพนี้ครับ ค่อยๆพิจารณานะครับอ่าบางคนตอบท้องฟ้าเลยนะครับ เอ่อสิ่งปลูกซากเบอเริ่มเทิมนะครับก็ตอบท้องฟ้าไว้ก่อนนะครับอ่ามีเอ่ออาคารใช่ไหมครับรู้ไหมครับว่าอาคารนั้นสร้างด้วยอะไรรู้ไหมรู้ไหมครับทราบไหม หินอ่อนนะครับเก่งมากครับอ่าเราจะเห็นว่ามีอาคารมีเสาใช่ไหมครับอันใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีอาคารขนาดใหญ่แล้วก็มีซากปรักหักพังนะครับ ทีนี้ลองช่วยกันตอบดูหน่อยนะครับว่าภาพที่เห็นเนี่ย เราเรียกกันว่าอะไรครับ อ่า แน่นอนครับภาพที่เห็นคือวิหารครับ วิหารอะไรเอ่ยลองเดากันดูครับ อ้าวมีเด็กตอบถูกด้วยครับวิหารพาเทนอนครับ ภาพที่เห็นเรียกว่าวิหารพาเทนอนนะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรครับนักเรียนลองตอบหน่อย วิหารนี้เป็นวิหารที่บูชาเทพีอาเทนาใช่ไหมครับเป็นเทพแห่งสงครามใช่ไหมครับแล้วก็พื้นที่ดังกล่าวครับอยู่ในอารยธรรมใดครับ อารยธรรมกรีกนั่นเองครับเก่งมากครับโอ้ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับเก่งมากทีนี้ครับหลังจากที่เราตอบคำถามไปแล้วนะครับที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมกรีกนั่นคือวิหารพาเทนอนใช่ไหมครับ กรีกไม่ได้มีดีแค่วิหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากรีกเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองพัฒนาได้อย่างไรนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับคุณครูจะให้นักเรียนนะครับร่วมกันศึกษาเกี่ยวกับอารยธรรมกรีกนะครับแล้วก็ทำการรวบรวมข้อมูลที่ได้จากหนังสือหรือแหล่งเรียนรู้อื่นๆนะครับเพิ่มเติมนะครับก่อนที่เราจะมาสรุปเนื้อหาแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันนะครับคุณครูให้เวลาห้านาทีนะครับในการศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมกรีกครับพร้อมแล้วคุณครูจับเวลาครับ ห้านาทีครับเริ่มได้ครับ โอเคครับนักเรียนครับหมดเวลาครับคุณครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยได้ความรู้กันมาอย่างมากมายนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารยธรรมกรีกดังนั้นเรามาเรียนรู้กันดีกว่าครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อารยธรรมกรีกครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาคุณครูมีคำถามมาถามครับคำถามแรกนะครับตั้งสติและช่วยกันตอบนะครับ อารยธรรมกรีกเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอ่าอย่าเพิ่งตอบนะครับเรามาเรียนรู้ร่วมกันดีกว่าครับ อารยธรรมกรีกนะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบปีก่อนคริสตศักราชครับมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเอเธนส์นะครับซึ่งเป็นอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีอิทธิพลต่อโลกตะวันตกอย่างมากเลยนะครับ อารยธรรมกรีกนะครับเป็นมรดกตกทอดที่สะท้อนสภาพความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันนะครับประกอบไปด้วยอารยธรรมที่สำคัญสองส่วนได้แก่อารยธรรมของชาวกรีกโบราณนะครับหรือเราเรียกกันว่าอารยธรรมเฮลเลนิกนะครับ แล้วก็อารยธรรมเฮลเลนิสติกนะครับซึ่งเป็นอารยธรรมที่ผสมผสานกันนะครับแล้วก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองที่ได้รับมาจากดินแดนรอบๆนะครับทั้งอียิปต์นะครับทั้งเมโสโปเตเมียนะครับก็รับมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนเข้าไปเป็นรูปแบบอารยธรรมกรีกโบราณนั่นเองครับ ทีนี้นะครับคุณครูให้นักเรียนทุกคนนะครับสังเกตแผนที่กันดีกว่านะครับแล้วก็ช่วยกันตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ตั้งของอารยธรรมกรีกครับพร้อมแล้วไปดูแผนที่กันเลยครับ อ่าทุกคนดูแผนที่นะครับให้เวลาดูแผนที่สองนาทีนะครับตั้งใจดูนะครับส่วนใครที่อยากจะดูแบบใกล้ชิดนะครับดูได้ในหนังสือเลยนะครับก็จะสามารถสัมผัสแล้วก็ดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณครูจะถามคำถามพวกเราทุกคนนะครับพร้อมหรือยังเอ่ย ให้เวลาดูอีกนิดนึงนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับและช่วยกันตอบคำถามด้วยนะครับ คำถามข้อแรกนะครับก็คืออารยธรรมกรีกตั้งอยู่ในทวีปใดของโลกครับ อ่าหลายคนตอบได้แล้วครับตั้งอยู่ในทวีป ทวีปอะไรนะครับทวีปยุโรปถูกต้องครับตั้งอยู่ในทวีปยุโรปครับอ่าเก่งมากครับตอบได้ถูกต้องเกือบหมดเลยนะครับต่อมาครับจากแผนที่ครับ อารยธรรมกรีกเกิดในบริเวณใดครับนักเรียนตอบได้ไหมครับ อ่าหลายคนตอบคำตอบมาแล้วนะครับนั่นก็คือตอนใต้ของคาบสมุทรบอลข่านใช่ไหมครับแล้วก็บริเวณชายฝั่งทะเลอีเจียนนะครับซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศกรีซนั่นเองนะครับ คำถามต่อมาครับคำถามต่อมา จากแผนที่ครับสามารถบอกข้อมูลใดได้บ้างครับ ดูแผนที่นะครับแล้วช่วยกันตอบครับ บอกอะไรได้บ้างครับบอกอาณาเขตที่ตั้งใช่ไหมครับที่เป็นการตั้งถิ่นฐานของชาวกรีกนะครับแล้วก็อาณาเขตของการตั้งถิ่นฐานของชาวฟินิเชียนคุณคุณไหมครับฟินิเชียน ชาวฟินิเชียนคือชาวที่อยู่ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั่นเองครับอ่าเก่งมากครับ ต่อไปนะครับ จากแผนที่ครับอารยธรรมกรีกมีศูนย์กลางอยู่บริเวณใดครับ อ่าช่วยกันตอบหน่อยครับนั่นก็คืออยู่ที่ เอเธนส์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นนครรัฐหนึ่งนะครับศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองหลวงของประเทศกรีซนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเรามาดูปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดอารยธรรมกรีกกันครับช่วยกันคิดหน่อยครับแล้วก็ช่วยกันตอบนะครับแต่คำตอบนี้เก็บไว้ในใจก่อนนะอย่าเพิ่งตอบคุณครูมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปัจจัยอะไรบ้างครับที่ส่งเสริมให้เกิดอารยธรรมกรีกครับ เริ่มต้นที่ปัจจัยแรกนะครับสภาพภูมิศาสตร์ครับอย่างที่เราดูแผนที่กันไปนะครับนักเรียนเราจะเห็นได้ว่าอารยธรรมกรีกเนี่ยมีที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรบอลข่านใช่ไหมครับแล้วก็ชายฝั่งทะเลอีเจียนนะครับซึ่งอยู่ในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับซึ่งแวดล้อมไปด้วยอารยธรรมที่สำคัญหลายอารยธรรมเลยนะครับได้แก่อารยธรรมอียิปต์ใช่ไหมครับอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ใกล้กับเกาะครีตนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมไมนวนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าสภาพภูมิศาสตร์ของอารยธรรมกรีกเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้เกิดการสร้างสรรค์หรือความเจริญของอารยธรรมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามีการรับเอาวัฒนธรรมของต่างอารยธรรมเนี่ยมาปรับใช้ประยุกต์ใช้รวมทั้งจากสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันติดกับทะเลใช่ไหมครับก็เกิดการค้าขายการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันครับ คำถามต่อไปนะครับนอกจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์แล้วครับยังมีปัจจัยใดอีกบ้างครับที่ส่งเสริมให้เกิดอารยธรรมกรีกครับ อ่าเรามาดูกันดีกว่านะครับนอกจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์แล้วนะครับมีปัจจัยอะไรอีกนะครับเริ่มต้นที่ปัจจัยนี้เลยครับชาวกรีกโบราณครับ ชาวกรีกโบราณนะครับเรียกตัวเองว่าเฮลลีนนะครับซึ่งในระยะแรกเนี่ยกระจายอยู่เป็นชนเผ่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอโอเนียนพวกไมซีเนียนนะครับโดยในอดีตนะครับชาวกรีกโบราณเนี่ยก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับแล้วก็เดินเรือนะครับต่อมาเนี่ยก็มีเผ่าชนเผ่าต่างๆที่อพยพเข้ามารุกรานเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีการขยายอำนาจแล้วก็นำความเจริญเข้ามาสู่พื้นที่นี้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชนเผ่านะครับกลายเป็นนครรัฐนะครับซึ่งชนเผ่าที่สำคัญที่จัดตั้งเป็นนครรัฐก็คือพวกไมซีเนียนนั่นเองนะครับ พวกไมซีเนียนนะครับเป็นนักรบที่มีความเก่งกล้าสามารถมากนะครับสามารถยึดครองดินแดนอื่นๆได้โดยง่ายนะครับแล้วก็รับอิทธิพลความเจริญจากอารยธรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะอารยธรรมไมนวนของเกาะครีตนั่นเองจากภาพนะครับก็คือหน้ากากที่ทำด้วยทองคำนะครับอยู่ในหลุมฝังศพของเอกาเมมนอนนะครับซึ่งเป็นผู้นำของชาวไมซีเนียนนั่นเองครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือพวกดอเรียนนะครับได้อพยพมาทางเหนือแล้วครับแล้วก็เข้ามาครอบครองดินแดนของพวกไมซีเนียนครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้สร้างนครรัฐขึ้นมานะครับนั่นก็คือนครรัฐสปาร์ตาครับอ่าชื่อนี้คุ้นๆใช่ไหมครับพอพูดถึงสปาร์ตาหลายคนนึกถึงมีดแล้วใช่ไหมครับอ่าแน่นอนครับนครรัฐสปาร์ตานะครับเป็นนครรัฐที่เป็นศูนย์กลางทางการปกครองตนเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะมีอำนาจขนาดไหนนะครับแต่ก็ไม่สามารถรวมอำนาจการปกครองของนครรัฐกรีกได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่านครรัฐกรีกก็จะแบ่งออกเป็นนครรัฐหลายๆนครรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นนครรัฐเอเธนส์นะครับนครรัฐสปาร์ตาก็แบ่งแยกการปกครองกันออกไปนะครับ หลังจากนครรัฐสปาร์ตาเสื่อมอำนาจลงนะครับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยก็ได้ทำการขยายอาณาจักรนะครับแล้วก็ครอบครองพื้นที่แหล่งอารยธรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมอียิปต์นะครับเมโสโปเตเมียรวมทั้งเปอร์เซียด้วยนะครับแล้วก็มีการรับเอาความเจริญต่างๆเนี่ยมาผสมผสานกับอารยธรรมกรีกนะครับจึงเกิดเป็นอารยธรรมที่เรียกว่าอารยธรรมเฮลเลนิสติกนั่นเองครับจากนั้นนะครับดินแดนกรีกก็อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันครับความเจริญต่างๆก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันไปโดยปริยายครับ อย่างภาพที่คุณครูมาให้ดูนะครับก็คือภาพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับกษัตริย์นักรบแห่งมาซิโดเนียครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของระบบนครรัฐกรีกกันดีกว่าครับเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ามีนครรัฐหลายนครรัฐใช่ไหมครับแบ่งกันปกครองซึ่งในระบบนครรัฐกรีกเนี่ยมีระบบนครรัฐที่สำคัญสำคัญนะครับมีสองนครรัฐครับได้แก่นครรัฐสปาร์ตาครับแล้วก็นครรัฐเอเธนส์นั่นเองครับ นครรัฐสปาร์ตานะครับอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับมีดสปาร์ตาใช่ไหมครับอ่านครรัฐสปาร์ตาเป็นนครรัฐที่ปกครองแบบทหารนิยมครับอ่าพลเมืองชายอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีทุกคนต้องเป็นทหารนะครับ เอ่อต่อต้านความมั่งคั่งแล้วก็ฟุ่มเฟือยครับก็มีความแข็งแกร่งทางด้านการรบใช่ไหมครับแล้วก็ฝึกเด็กทุกคนนะครับตั้งแต่เด็กๆเลยฝึกให้ถืออาวุธมีการรบเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของระบอบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จในปัจจุบันนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับตรงข้ามกับนครรัฐเอเธนส์เลยครับนครรัฐเอเธนส์นะครับเป็นต้นกำเนิดของรัฐประชาธิปไตยครับปกครองโดยสภาห้าร้อยครับได้รับเลือกจากพลเมืองครับก็มีแนวคิดแบบ ประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับก็นครรัฐเอเธนให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนทุกคนนะครับอ่านี่คือข้อแตกต่างระหว่างนครรัฐเอเธนนะครับแล้วก็นครรัฐสปาร์ตานะครับซึ่งแน่นอนว่ายามศึกที่ถูกเปอร์เซียหรือชาวอารยธรรมอื่นเข้ามาลุกรานเนี่ยสปาร์ตากับเอเธนจะจับมือร่วมกันรบนะครับแต่เวลาสงบนะครับสองนครรัฐนี้จะรบกันเองนะครับก็เป็นอะไรที่ดูสนุกสนานมากนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอารยธรรมกรีกนะครับ ไปต่อนะครับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมกรีกนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ถามนักเรียนก่อนแล้วกันนะครับว่าอารยธรรมกรีกมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านใดบ้างครับ อลองตอบดูหน่อยนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรบ้างครับ พูดถึงกรีกเรานึกถึงอะไรครับ อ่านึกถึงเทพใช่ไหมครับโอ้หลายคนนึกถึงเทพกรีกใช่ไหมครับนึกถึงศิลปกรรมใช่ไหมครับความงามความเจริญรุ่งเรืองวิทยาการต่างๆใช่ไหมเราจะเห็นผ่าน ภาพยนตร์ใช่ไหมครับหรือละครหรือการ์ตูนใช่ไหมครับที่สะท้อนเกี่ยวกับอารยธรรมกรีกโบราณนั่นเองทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าอารยธรรมกรีกมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านใดบ้างครับ เริ่มต้นที่ด้านแรกนะครับด้านศิลปกรรมครับศิลปกรรมที่สำคัญของกรีกนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับด้านสถาปัตยกรรมนะครับก็จะเห็นว่ามีความงดงามนะครับแล้วก็การใช้หินอ่อนนะครับซึ่งเป็นหินที่หาได้ในบริเวณพื้นที่นั้นนะครับก็ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ของ ประเทศกรีซประเทศอิตาลีนะครับก็มีการใช้สถาปัตยกรรมด้วยหินอ่อนนะครับเช่นวิหารพาเทนอนนะครับตั้งอยู่บนเนินเขาอะโครโพลิสนั่นเองนะครับด้านประติมากรรมนะครับก็ได้แก่รูปปั้นเทพเจ้าอาธีนานะครับที่วิหารพาเทนอนใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนี้เป็นรูปปั้นของเทพเจ้าซูสนะครับซึ่งอยู่ที่วิหารโอลิมเปียนะครับอย่างภาพที่คุณครูเอามาให้พวกเราดูทุกคนนี้นะครับ ต่อไปนะครับด้านต่อมาคือเรื่องของด้านจิตรกรรมนะครับก็จะมีการเน้นลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผานะครับแล้วก็มีการสลักนะครับวาดจิตรกรรมที่อยู่บนผนังนะครับในวิหารแล้วก็กำแพงต่างๆครับรวมทั้งด้านของนาฏยกรรมนะครับหรือศิลปะการแสดงนะครับก็มีโรงละครกลางแจ้งนะครับซึ่งเป็นโรงละครที่เป็นต้นแบบของการแสดงละครในยุคปัจจุบันนะครับก็เป็นอัฒจันทร์ครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ นักแสดงจะไปยืนอยู่ตรงกลางนะครับเสียงก็จะก้องกังวานไปถึงคนที่นั่งอยู่ข้างบนเลยนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญของชาวกรีกเลยนะครับที่ส่งผลต่อชาวโลกในปัจจุบันครับ ด้านต่อมานะครับนักเรียนเป็นด้านปรัชญาครับด้านปรัชญามีนักปรัชญาหรือนักปราชญ์นะครับสำคัญมากๆนะครับเออหลายคนมากเลยนะครับแต่ว่าคุณครูจะยกตัวอย่างมาสำคัญสำคัญมีดังนี้นะครับคนแรกคือโสเครติสนะครับหรือโสคราติสก็ได้นะครับเป็นผู้ที่ใช้เหตุผลแล้วก็สติปัญญาในการแสวงหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตครับ มีวิธีการสอนแบบเฉพาะตัวนะครับ เราเรียกว่า Socratic Method นะครับ ซึ่งไม่เน้นการท่องจำครับ แต่ใช้วิธีการตั้งคำถามโดยไม่ต้องการคำตอบนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าโซเครติสเนี่ยไม่มีผลงานเขียนของตนเองครับ ซึ่งโซเครติสก็มีลูกศิษย์นะครับ นั่นก็คือเพลโตนั่นเองนะครับ เพลโตเนี่ยก็นำแนวคิดของโซเครติสเนี่ยมาพัฒนาครับ ก็เปิดโรงเรียนชื่อว่า Academy นะครับ เป็นลูกศิษย์แล้วก็มีการเขียนหนังสือนะครับ ชื่อหนังสือที่โด่งดังมากๆของเพลโตก็คือเอ่อ The Republic นะครับ หรือสาธารณรัฐนั่นเองนะครับ นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการปกครองนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับเป็นลูกศิษย์ของเพลโตนะครับ นั่นก็คืออริสโตเติลครับ ซึ่งอริสโตเติลเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของเพลโตนะครับ แล้วก็เป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชครับ เป็นปราชญ์แล้วก็เป็นนักวิจัยด้วยนะครับ ที่สนใจด้านวิทยาการใหม่ๆครับ มีหนังสือที่โด่งดังมากๆนะครับ คือหนังสือ Politics นะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าการเมืองนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการวิจัยของการปกครองในนครรัฐต่างๆนะครับ ก็อริสโตเติลก็เราเคยได้ยินชื่อใช่ไหมครับ เพลโต โสเครติสนะครับ ก็เป็นนักปรัชญาหรือนักปราชญ์ที่คุ้นหูนักเรียนทุกคนอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ ในอารยธรรมกรีกนะครับให้ความสำคัญต่อการศึกษามากๆนะครับ ผู้ที่ได้รับการศึกษาส่วนใหญ่นะครับ จะมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับ ดังนั้นจึงมีการจัดการศึกษาขั้นประถมให้แก่เด็กชายนะครับ โดยไม่เสียค่าเล่าเรียนเลยครับ ส่วนเรื่องของวรรณกรรมนะครับ ก็จะมีวรรณกรรมที่โด่งดังมากๆนะครับ ของชาวกรีกนะครับ นั่นก็คืออีเลียสและโอเดสซีนะครับ ซึ่งเป็นมหากาพย์ของโฮเมอร์นั่นเอง จากภาพที่เห็นนะครับก็คือโฮเมอร์นะครับ แล้วก็ด้านหลังของโฮเมอร์ก็จะเป็น วรรณกรรมที่สำคัญของเขานั่นเองครับ ต่อไปเป็นด้านประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีบิดาแห่งประวัติศาสตร์ตะวันตกนะครับ ก็คือเฮโรโดตัสนะครับ หรือเฮโรโดตุสก็ได้นะครับ กรีกเนี่ยถือว่าเป็นชาติแรกในการศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ในโลกตะวันตกนะครับ ส่วนในโลกตะวันออกก็เป็นประเทศจีนนั่นเอง หรืออารยธรรมของจีนนั่นเองนะครับ เฮโรโดตัสเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ของโลกตะวันตกครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของด้านคณิตศาสตร์และก็วิทยาการหรือวิทยาศาสตร์นะครับ นั่นก็คือการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งสำคัญต่างๆ ด้วยนักคณิตศาสตร์นะครับ เช่น นักคณิตศาสตร์ชาวกรีกนะครับ มีการค้นพบทฤษฎีทางเลขาคณิตนะครับ แล้วก็พีชคณิตนะครับ นอกจากนี้นะครับ อริสโตเติลยังเป็นผู้วางรากฐานการศึกษาวิชาพฤกษศาสตร์นะครับ สัตวแพทย์แล้วก็กายวิภาคอีกเช่นกันนะครับ ต่อไปเป็นด้านการแพทย์นะครับ ด้านการแพทย์นะครับก็มีบิดาแห่งการแพทย์ที่สำคัญมากๆของโลกนะครับ นั่นคือฮิปโปเครติสนะครับ ซึ่งเป็นผู้ค้นพบว่าโรคร้ายต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นมานะครับกับมนุษย์เนี่ยมีสาเหตุนะครับ ไม่ใช่การลงโทษจากพระเจ้า จึงเป็นผู้ที่มีการริเริ่มในการรักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็มีการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดนะครับ จึงได้รับการยกย่องนะครับ ว่าเป็นบิดาแห่งการแพทย์นั่นเองครับ และต่อมานะครับเรื่องของดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ครับ เราจะเห็นได้ว่าในอารยธรรมกรีกนะครับมีนักดาราศาสตร์และนักภูมิศาสตร์เยอะมากเลยนะครับมีการคำนวณตำแหน่งของดวงดาวและระบบสุริยะจักรวาลนะครับมีนักภูมิศาสตร์หลายๆคนนะครับในอารยธรรมกรีกที่เชื่อว่าโลกเนี่ยกลมนะครับไม่ได้แบนเหมือนความเชื่อในอดีตนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีการค้นพบเกี่ยวกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงจากอิทธิพลดวงจันทร์ด้วยครับ นี่คือวิทยาการหรือความเจริญก้าวหน้าในอารยธรรมกรีกนะครับซึ่งในด้านต่างๆเนี่ยก็ส่งผลแล้วก็มีอิทธิพลต่อการพัฒนาวัฒนธรรมหรือการสร้างสรรค์อารยธรรมใน โลกตะวันตกต่อมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับนักเรียน ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดกันในประเด็นอื่นๆนะครับคุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะครับนักเรียนช่วยคุณครูตอบหน่อยนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมกรีกครับส่งผลต่อโลกอย่างไรครับ แน่นอนมีความเจริญรุ่งเรืองในหลายด้านเลยใช่ไหมครับนักเรียนช่วยคุณครูตอบหน่อยครับว่ามีด้านไหนบ้างครับยกตัวอย่างหรือกล่าวโดยรวมกล่าวโดยสรุปก็ได้ครับ อ่าพร้อมแล้วตอบมาได้เลยครับคุณครูจะฟังคำตอบของเราครับ อ่ามีเรื่องของอะไรนะครับเด่นชัดมากเลยเรื่องของการปกครองใช่ไหมครับเราจะเห็นได้ว่าอารยธรรมกรีกเป็นรากฐานสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับมีหลักปรัชญาที่สำคัญของชาวกรีกใช่ไหมครับที่มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตแล้วก็ความคิดของมนุษย์ในปัจจุบันนะครับนอกจากนี้นะครับเราจะเห็นว่าในอารยธรรมกรีกมีศิลปกรรมที่งดงามใช่ไหมครับมีรูปปั้นมีโรงละครมีการสร้างวิหารที่สวยสดงดงามวิจิตรอลังการตระการตามากๆนะครับรวมทั้งเรื่องของวิทยาการความก้าวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นการแพทย์คณิตศาสตร์ดาราศาสตร์ใช่ไหมครับมีการคิดค้นเรื่องการผ่าตัดใช่ไหมครับการค้นพบเรื่องระบบน้ำขึ้นน้ำลงที่มีอิทธิพลจากดวงจันทร์ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่ ชาวกรีกนะครับหรืออารยธรรมกรีกเนี่ยส่งผลเป็นมรดกให้กับคนในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ ก่อนที่จะจากไปในวันนี้นะครับนักเรียนคุณครูก็มีของมาฝากนักเรียนอีกแล้วนะครับทุกคนยิ้มหน้าชื่นเลยนะครับนั่งหลังตรงรอฟังสิ่งที่คุณครูจะฝากไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องของงานแสนสนุกนั่นเองครับ งานของเรานะครับให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมกรีกครับในเรื่องปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดอารยธรรมกรีกและความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมกรีกครับโดยตอบคำถามลงในแบบบันทึกครับซึ่งคุณครูมีตัวอย่างแบบบันทึกมาให้พวกเราแล้วนะครับเอาไปดัดแปลงแล้วก็ตอบคำถามลงในตัวอย่างแบบบันทึกได้เลยครับ แบบบันทึกอารยธรรมกรีกนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนักเรียน ปัจจัยที่ส่งผลหรือส่งเสริมให้เกิดอารยธรรมกรีกคืออะไรนะครับอ่านี่คุณครูตอบว่าที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ครับเพราะอยู่ใกล้กับแหล่งอารยธรรมอื่นๆแล้วก็ติดกับทะเลด้วยนะครับค้าขายได้โดยง่ายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็ง่ายนะครับอารยธรรมที่โดดเด่นของอารยธรรมกรีกคืออะไรนะครับ ด้านศิลปกรรม แล้วก็สถาปัตยกรรมนะครับ ที่งดงามนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองครับ อารยธรรมกรีกส่งผลต่อโลกด้านใดบ้างครับ โอ้อันนี้เยอะมากใช่ไหมครับ ด้านสิ่งก่อสร้าง อาคาร สถาปัตยกรรมใช่ไหมครับ ซึ่งเอ่อเราจะเห็นได้ว่ามีการเอาวัฒนธรรมหรืออารยธรรมของชาวกรีกเนี่ยมาปรับใช้จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เพราะเหตุใดอารยธรรมกรีกจึงถือว่ามีความสำคัญต่อโลกครับ เราก็จะเห็นว่ากรีกเป็นรากฐานของระบบการปกครองของโลกในปัจจุบันใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องของประชาธิปไตยแล้วก็เรื่องของเผด็จการหรืออำนาจนิยมก็ใช่นะครับ นี่คือสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติในปัจจุบันนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอารยธรรมกรีกนะครับ เราก็จะเข้าใจได้ว่าอารยธรรมกรีกเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาโดดเดี่ยวเพียงลำพังนะครับ แต่ว่ามีการรับเอาวัฒนธรรมจากอารยธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ใช่ไหมครับ เมโสโปเตเมียใช่ไหมครับ มาประยุกต์ผสมผสานนะครับ แล้วก็ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็แน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าอารยธรรมกรีกโบราณเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่กรุงเอเธนส์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีศูนย์กลางอยู่บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังส่งผลกระทบ แล้วก็ส่งมรดกทางด้านความคิด วิถีชีวิต สถาปัตยกรรม ศิลปกรรมต่างๆ ให้กับมนุษย์ในปัจจุบัน โดยเฉพาะชาวยุโรปใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นโลกแห่งปรัชญา แห่งความงาม แล้วก็แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นรูปแบบการปกครองที่สำคัญนะครับ ที่ส่งผลมาด้วยทั้งในด้านของเผด็จการใช่ไหมครับ รวมทั้งด้านประชาธิปไตยด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าการเรียนรู้อดีตนะครับ ก็ส่งผลให้เราเนี่ยได้ปรับประยุกต์ใช้แล้วก็กำหนดอนาคตของเราแนวโน้มของอนาคตในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพครับนักเรียน ทีนี้ถ้าใครสงสัยประเด็นไหนนะครับ หรือข้องใจในเรื่องใดก็ตามนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมโบราณ ก็สอบถามข้อมูลมาที่ครูได้เลยนะครับ ถ้าคุณครูมีเวลาคุณครูจะตอบคำถามให้กับทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆ สื่อการสอนใหม่ๆ จากคุณครูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ